ระวังเลยเวทมันหลอกแบบ AOE นะเวท มาแล้วนะ
เราต้องออกล่า
อุ้ยมันอยู่เอาเฮ้ยมันขยับได้
เฮ้ยชิ
เดี๋ยวเราต้อง
ก้า เฮ้ยมันไม่ปลุก Chica มาไล่พวกกู นั่นไง
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดีสวัสดีคนดูสวัสดีเฮฟวี่พบกับรายการของพี่โอเว่นกับเกม Gmod กับคอนเทนต์Freddy Fazbear Run for Your Life Night 2 Part 2
เออดูสิดูดิฉันโดนหลอกจน หน้าเปลี่ยนเลย
โอ้โหส่วนฉันโดนหลอกจน ปกติต้องเรียกว่าหัวโกนใช่ไหมอันนี้เขาโกนเว้ย
งอกมาจากไหนก็ไม่รู้
ไม่หนวดสีขาวไปซันตาคลอสเลย มันโกรธไม่พอใจฉันพามันกลับมาพอดีเราทำสัญญาไว้อะมันไปเขียนใบสัญญาทำงานต้องทำให้เสร็จอะไม่งั้นเขาไม่ให้พวกกูออกเลย <laughs> มึงเราเจอมาแล้วเว้ยมึงก็รู้วิธีรับมือแล้วเว้ยมันเป็นแค่บอนนี่โง่ตัวหนึ่งเว้ยมึงกูจะบองไฟฟ้ามาแล้วเว้ยรอบนี้รับรองว่ามันทำอะไรกูไม่ได้แน่เว้ย
เงิน
กูใส่หมวกเหล็กมาด้วยเนี่ย
เข้ามาก็พังรังซะแล้วมันจะอยู่ป่ะที่เดิมไอ้ตรงนั้นอะ
ยิงอะไรนักหนามึงเนี่ยลองอะไรเนี่ยไป
ไปดูดิ
ทำงานเหมือนเดิมไปคราวนี้เอ๊ะเพิร์ดมึงมีที่ล็อกว่ามึงมัดไอ้บอนนี่ไว้ด้วยมึงหาอะไรมัดมันไว้เว้ย มีเชือกก็มัดแม่งไว้เลยเว้ยเดี๋ยวแม่งขยับอีกแน่เว้ย
เฮ้ยดูดิทำไมวันนี้ไอ้ Chica มันคอตกอะ
อ๋อไม่ได้จ่ายไฟมาตั้งนานแล้วเว้ยแต่ไอ้บอนนี่เนี่ยซาซี่สุดเลย
แล้ว ใช่แล้วทำไมไอ้นี่มันยังยืนตรงอยู่คนเดียว
เฟดดี้ปกติเว้ยไอ้เนี่ยไอ้นั่นไม่ปกติเว้ยมึงต้องหาอะไรมามัดมันเว้ย
เอ้า
โอ้ย
ระวังเลยเวทมันหลอกแบบ AOE นะเวท มาแล้วนะ
<laughs> โอ
โอ้
้
ยเอา
โอ้ยเฮีย
เอาทำไมมันขึ้นว่ามีชื่อสลามเอฟตายด้วย
ก็กูดู ก็กู
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วมาแล้วมาแล้ว
พวกมึงอะไรกับกูนักหนาเนี่ยกูสายดีเฉยแล้วนะ โอเค
C
สีอีอีอี
เฮ้ย โอ้
ไม่ทำอะไร
กล้าจัดการไหม
Give you a hug.
โอ้
ที่กล้าจัดการพวกมัน
ไม่อะไรเฟิร์สประตูเป็นไร
ไปเดี๋ยวเรา
เอ้ยเหี้ยเลโก้
เอ้า มันมีเฟิร์สอยู่
เดี๋ยวเราพบ
อ้าวตัวไม่ออกเลย
เดี๋ยวเรา ตาย เราต้องออกล่า
อุ้ยมันอยู่เอ้าเฮ้ยมันขยับได้
เฮ้ยชิก้า
เดี๋ยวเราต้อง
เฮ้ยมันไม่ปลุก Chica มาไล่พวกกู
ไม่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 
มันไม่ปลุก Chica มามันไม่ปลุก Chica มา เหี้ย Chica ขยับแล้วไอ้เหี้ย
มีสองตัว
มันไปปลุก Chica มากูเห็นไอ้เหี้ยการไปทำการต่อสายตรงไป Chica ขยับได้เลย
จงตื่น
จุกตื่นขึ้นมา
เฮ้ยชิก้านายอยู่ไหนวันนี้
โอ้โอ้
นอนข้างหน้าล้างหน้าแปรงฟัน
นายมาหน้าร้านไหม
อย่ากลัวนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเรา เราต้องรับมือมันเลยนะคืนนี้
ไม่ ไม่ไอเหลืองนั่นไม่ใช่
โอ้เวอร์ชันนี้ก็ได้
อุ้ยเชี่ย
ชิก้า
ต้องเปลี่ยนตัว
ไอ้เหี้ยเสียงชิก้า
ชิก้าชิก้า
เสียงชิก้า
เฮ้ยกลัว
มึงอย่าลืมเว้ยเราปิดไฟได้เว้ยกูปิดไฟให้หมดเลยเว้ย
ชิก้า เออ
เฮ้ยกลับมา
กลัว
เราทำการ
นี่
อัปเกรดความสามารถในการพังประตูแล้ว
โอ้
โอ้ย
เฮ้
กูปัญญาอ่อนเลยไม่กลัวเลย
ยพวกกูมี perk ใหม่เว้ยการสแลมประตูเข้าไปแบบรวดเร็วเว้ยเป็นการแก้จุดอ่อนแล้วเว้ย
กูยาวอ่อนเลย
ใช่เหรอทำได้เหรอ
ทำได้แล้วเว้ย
เราไม่พิการเหรอ
เว้นแต่เป็นประตูแบบบานเลื่อนนะ
ไม่ไม่ไม่
ไอ้มันน่าอร่อยจังเลย
นี่
ไม่
<laughs> ชิก้ามาแล้วชิก้า
ไม่ไม่ไม่ อ้า
ยำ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 
ทำไมกัน
ไอพวกนี้มันแพ้ความมืดไปมึงอย่ามึงมาเปิดไฟเองนะไอพวกหุ่น
โอ้ย
animatronic พวกกูจะปิด
อ้าวไฟดับหมดเลย
มันมีซอสไปไหม
มีออกล่างหุ่นไปหาแล้วเลย
ใช่แหละ
มันอยู่ตรงไหนวะ จะตาตีจะเรียกตัวมืดอยู่
<laughs> ไอ้โง่
วะ
เสียง
จังเลย
เฮ้ย
ที่จะไม่
ไอ้กาหายตัว นี่มันเกตล่างอ่ะ ไอ้เชี่ยแม่งมาถลกหนังตัวเองตอนไหนวะนั่น
ทุกคน
มันเปลี่ยนตัวเมื่อไหร่ฮะเกิดขึ้น
ก็น่ากลัวกู
แม่งเปลี่ยนตัวเองโคตรไวเลย มันไปอยู่ในความมืดมั้งมันไปปิดไฟแม่งเลยเปลี่ยนร่างกูต้องใช้นี่นะไอ้แม่งหายตัวได้นะไอ้ชิก้าเนี่ย โอ้โหเย้กูเห็นผีเต็มร้านเลยสัตว์
โอ้ ไม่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 ตันแล้วไม่
ไหนไหนไหน
ยำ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 
เพื่อน ทำไม
ชิก้า
ยอมแพ้ไปเลย
ทำอะไรบนนั้นอะ
ลงไป มันมืดอ่ะกูทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยว เฮ้ย
คนนั้นน่าอร่อยจังเลย
ไม่อร่อยหรอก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 ไปไกลชิวชิวชิว
ชิก้าชิก้า ชิก้าชอบเล่นกับเหยื่อ
ไฟโอ้แสงสว่าง ทางออก ประตู
ดีแบบความมืดเลยแม่งแบบผีแม่งวิ่งผ่านกูไปเลยแม่งไม่เห็นกูด้วยซ้ำ
หลอดไป
โอเค เออมึงอย่าจำสเกตกูด้วย พวกเดียวกันนะ มึงดับไฟใช่ไหมกูเปิดไฟเองก็ได้
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยวันนี้แม่งติดไฟเองไอ้เหี้ยว่าติดในห้องเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะชิก้าเลย
เอาเหี้ยหมดเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
จริงดีจริงดี
ไอ้เหี้ยแม่เวลาประตูแม่งประตูบานเลื่อนไอ้เหี้ยเสียเวลา
จริงดี
ใช้ไฟสำรองไฟสำรอง
อะไรวะ
ไฟแบตหมดไฟแบตหมด
เอาดิ
เฮ้ยปิด
ขี้โกง
อะไรวะนะ
กูขี้โกง กูหลงกูไม่รู้
มันอยู่ล่างอยู่เว้ยมันยังอ่อนแรงอยู่ไม่มองไม่เห็นเว้ย
กูแต่เด็กๆได้นะกูแค่
เฮ้ย
มันมืดจังเลย
ถอดยาก ก็
ไม่มีใครรู้หรอกกูอยู่ไหนตอนนี้
สแกน
มึงไม่มีทางรู้เลย เพราะกูก็ไม่รู้กันว่ากูอยู่ไหน
กูอยู่ไหนเนี่ย
ไม่บอกหรอกเดี๋ยวมันหาแน่นอน
อ๋อกูจะไปหามึง
บอกกันเลยเฮ้ยกูจะไฟใครอ่ะ
เออเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยดี
มาดิ
แง่หน่อย
มันมีอะไรตามหลังมาปะ
นายเราต้องเสริมตะปูเว้ย
เว้ยเราไปอยู่นี่
เป็นโทแมนเต้นไอ้เหี้ยอันนี้เป็นมีมอะ
มันมืดอะเปิดไฟที่ขอร้อง
เดี๋ยวระวังมันใช้เลื่อยไฟฟ้ามาครั้งก่อนนะ
เดี๋ยวเฟรดดี้มาจากไหนวะ
เลือดตัน500
น่าจะได้เป็นพัน
มันยังทำให้เฟรดดี้ไม่ตื่นไม่ใช่เหรอ
ว่าสิ่งที่ปลอดภัยสุดคือความมืดเว้ยยิ่งมืดยิ่งดีเว้ย
โอ้อีกฝ่ายก็ไม่เห็นเราเราก็ไม่เห็นป่ะ
<laughs> เราเห็นมันเพราะมันนั่งเปิดไฟวิ่งเลย
<laughs>
<laughs>
เนี่ยเฮฟวี่การให้เราปิดอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องดีเว้ยแต่ถ้ามันเจอเมื่อไหร่มันเป็นเหมือนการเรารอความตายให้มันแงเข้ามาเว้ยเราต้องทำแผนสำรองเว้ยกรณีมันจะแงเข้ามาเว้ย
เหมือนได้ยินเสียงมันเดินอยู่แถวนี้เลย มันไม่มีที่หนีด้วยไม่มีที่อื่นเลย
นี่แกระวังนะฉันพกระเบิดมาเว้ยรับประกันจากอีเพิร์ดเว้ยใช้ได้ผลจริงเว้ยกูเลยจะวางเว้ย
โอ้โห อันนี้ของสถาบันเพื่อนด้วยว่ะ
ทำไมกูหยิบมาแม่งมี9999อันวะ
เป็นนี่
มัน วันนี้ได้ทำการถอดชุดตัวเองไว้เอาร่างกระดูกตัวเองมาถือเลื่อยไล่ปาดไอ้เหี้ย
มันอยู่ไหนวะ
มึงไล่กับร่างกระดูกมันคือร่างอ่อนแอมันเลย
ใช่แต่มันอ่อนแอไว้นะคือเขาเสียไว้เรายิงมันตายได้ไหมนายเตรียมปืนได้เลยเว้ยเพราะกูได้เสียงแม่งเอาเว้ยมันเข้ามาเลยมันเป็นร่างอ่อนแอเว้ยถ้ามันร่างกระดูกมาเว้ยมันเป็นร่างชั้นในของแม่งที่มีศพตายเน่าตายอยู่ในชุดบันนี่เว้ย <laughs> ศพเด็กเลย
อ๋ออันนั้นคือ endoskeleton เหรอ
เอ้ยมันคือมันฝั่งไง
<laughs>
endoskeleton อีกทีเว้ยศพเด็กไงศพเด็กในชุดบันนี่ไง
โอ้โห
เจอ
เดี๋ยวตัวให้พร้อมแล้วก็ชิก้า
ละ
เฮ้ยเหี้ยไม่เปิดไฟ
อุ้ย
เจอละ
แล้ว
ไฟมาแล้วเบิร์ดไฟมาแล้วเบิร์ดไฟมาแล้ว
เจอ ละ
ไม่เปิด
จะแล้วนาย
เจอ แล้ว
เปิดเยอะแล้ว ขอบคุณเลย
เจอ
นายอยู่ห้องข้างล่างสักที่หนึ่ง
แล้ว
โอ้โหนายเราอยากขยับดิแม่งกูเห็นแม่งขยับเต็มเลย
ใกล้มากเว้ยใกล้มาก
อืม
ไอ้เหี้ยมันปรับขนาดตัวไอ้พวกที่โกง
กูยิงนี่กูยิง
ไอ้พวกมันโกงไอ้
มีประตู
เออมันกูเหี้ย
มีประตู มีประตูมีประตู
โกงใช่ไหมกูก็โกงบ้าง
โกงยังไงวะกูไม่ได้โกง
ใช่ไหม
แล้วทำไมไฟเปิดเองอะ
Chica ไปไล่อะไรเงี้ย
เฮ้ย อ้า
ไอ้เหี้ยมันระเบิดอะมันระเบิดเองอะ
มัน
ไอ้เชี่ยกูเห็นไหมไอ้สัตว์
ตัวเล็ก มันตัวเล็กเอง
เฮ้ย
เดี๋ยวกูจะช็อตแม่งเลยไอ้เหี้ยถ้าแม่งมานะไอ้เหี้ยร่างเด็กมันเอาร่างซากเด็กเน่า
อืม
นายเห็นไหมเชื่อว่าเจอที่บอกให้สุดแล้วเว้ยนะ
อ๋อ ที่นี่นี่เอง
ไอ้คุย
ไม่ผมกำลังสงสัยอยู่ใครเปิดประตูเข้ามามันกระโดดจ้องเนี่ย
ตัวเล็กเหรอ
กูตีไม่ทันเลย
คิดขโมยโคตรเกิน
ตัวเล็กเลย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
มาเนี่ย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 
เปิด เชี่ยอะไรมึงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ เฮ้ย
เอ้ย
ตัวเล็กใช่ไหมมึงตัวเล็กใช่ไหม
ไอ้บันดี้มาบันดี้ประสบการณ์เยอะ
ตัวเล็กใช่ไหมมึง
ชิก้า เพิ่งตื่นชิก้ายังมึนๆ
ไปเร็ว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 
โอ้
เออนั่นแหละผมขอให้คนดีมันไหนว่าใช่
มัน AOE เพื่อนล่าง มันแก้ทางมึงได้สบายๆเลย
อืมไม่ถูกไม่รัก
โอเคไอ้มันขยายร่าง
อยู่ไหนจ๊ะ
โอ้
เนี่ย
ใจ
โอ้ยคนนั้นน่ากินจังเลย
ใส่กูเท่านี้
ไอ้นะ
อ
ตรงไหนตอกได้กูตอกให้หมดเลย
ืม
โอ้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 
จักไม่ทัน
กูสอนไม่เล่นของโกงเลยนะ
กูได้ทำการตั้งกล้อง
พยายามจะทำ
CCTV ไว้แล้วเว้ยกูเห็นการเคลื่อนของพวกมึงทุกอย่าง
ไม่ หายไปเลย
นี่เรารอดได้แต่มันรอดไม่ได้ตัวมันใหญ่เว้ย
จะได้เพิร์ด
อยู่ไหนจ๊ะ
อยู่บ้าน
อื
อยู่ให้ถึงเช้านะจ๊ะ
ม
ตัวที่หนึ่งตัวที่สองนี่กูตั้ง CCTV
ไม่ ไม่ไม่ไม่ มันฆ่าก็มือ
เหี้ยไก่
มันไม่มีมือ
เหี้ย
ไก่มันไม่มีมือแม่ไก่กู
ไอ้เหี้ยไก่คางไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย ไอ้เว้นบ้ากูค้าง
เอา
กูบากกูบากกูบาก
มึงต้องโดนหลอกอีกรอบอ่ะ เฮ้ย แม่งหลอนรู้ไว้แล้วเลยกูได้เสียงอะไรขาดเลย เออ
อยู่แล้วมันต้องอยู่ตรงนี้
กูต้องเอาจริงเลย
อะไรวะ
นี่กูเอาจริงเลย
เฮ้ย
ไอ้คนพูดเข้ามากูจะไปยุ่งกูจะยุ่งไอ้คนที่อยู่ด้วย
เออเออ เฮ้ย
เอาปิดไปหมดเลยเนี่ย มึงไม่ต้องเห็นแล้วนะกูปิดมึงก็อย่าสมัครมึงเปิดเองนะ ปิดให้หมด
อย่าปิดไฟ อย่าปิดไฟ
ปิดไปหมดแม่งมีคือหมดเลยมึงปิดเองก็ได้
อืม เอ๊ะ
ห้องนี
อ้ืม
อย่านะ
ก
อื
็
ม
เอาเวิร์ด
ช่วยด้วยอย่าเพื่อนกูใหญ่หมดเนี่ย
อืม
ปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟ
โอเคแล้วมันจะมีประโยชน์กับกูเลยว่าเอาไปดักคนมาปิดไฟหาไม่เจอ
ให้ปิดไฟ ชอบ ให้ปิดไฟ
อุ้ย
Run boy run they try to catch you run boy run
เจอ
แต่ปะถ้าทำอย่างนี้มันก็แบบ รำคาญตายหาเลยนะ
จงคิดว่ามึงหายไปจากที่นี่เว้ยมันก็จะหามึงไม่เจอเว้ย มึงต้องย้ายตลอดนะเว้ยมึงอย่าลืมว่ามีตัวตะแกรงไอ้เหี้ย
เอ้ย
Run boy run
เอา
run boy run
มันหายไปไหนแล้ววะ เอาหายแล้ว หายโคตรไว
ได้ได้
ปิดให้หมดกูปิดให้หมดเลยสัส
ได้ได้ได้
อย่าบอกมึงจะมีความสุขแต่มีพวกกูอยู่ที่นี่
หาไม่เจอ
ไม่รู้หายไป
มันอยู่ไหนวะ หรือว่ามึงเนี่ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่านะเว้ย
ดี
โอ้
โอ้ยตัวพวกพองเลย เอาตัวปิดเอาตัวปิดเอา
วงเลย เป็นไง
มาดิมาดิมาดิ เอ๊ะว้ายเชี่ย
มองไป
อย่างเหี้ยเลย
มองไป
มันพลาดแล้ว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 
ยังไง
จังหวะนี้แหละ
ไอ้ชิก้าฆ่ามัน
ไอ้เหี้ยมึงไปชอบใช้วิธีนี้กันนะ มัน work เหรอวะไอ้เชี่ย
<chuckles> แม่งบันเทิง
อย่าบินเลย
ร่วมด้วยช่วยกันไหม
อย่านะ
มึงอย่า
เปิด
ให้เขาช่วยเอาอย่างที่ดีเลย
เฮ้ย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 ค้างค้างค้าง
เปิด ด้านหลังเปิด
โอ้ค้างค้างค้างเอาค้าง
ค้าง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 
ไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้ขยายร่างโอ้โอ้
เล่นใหญ่เกิน ไม่น่าจะค้างค้างค้างเยอะ
นายทำอะไรนายคลองเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันอยู่ข้างนอกแล้ว
ไม่ ไม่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 
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
ไม่ไม่ไม่
ภาพกูค้าง
อ้า
โดนอะไรแน่แต่ว่ามาค้างโอ้
ไม่ค้างไม่ได้ไอ้เหี้ยเฮ้ยโอลา
ย
เฮ้ยหายแล้ว
โอลากูโอลาโอลากูในความคิดกูใหญ่เลย
หายแล้วหายแล้วเฮ้ย
เปิดดิ
ว้า
ประตูเป็นเหี้ยอะไรไม่เปิด
มีคนเอาบอนนี่ไปทิ้งอยู่ในห้องปั่นไฟ
ยิงกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยว่างเหรอ
อะไร
มาขวางทางกู
ยี่ทางมีตั้งเยอะแต่ตัวก็เล็กอีก ตัวไม่กับคนแค่เลย
เนี่ยนี่คืออะไร
ก็ไว้รอดไง มันจะได้เข้ามาไม่ได้เว้ย
ก็ปิดไปเลยดิ
กูปิดมึงไม่เปิดนะ <laughs> กูมีกล้องอยู่เว้ยเฮ้ยมันเป็นคัพเค้กไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วมันเป็นคัพเค้กมันอยู่ต่ำเว้ยมันเปิดต่ำดิเปิดต่ำดิตัวมันต่ำเลย
โอ้ยดู
เฮ้ยเหี้ยกูเห็นแล้วนี่แตกนี่ไม่เว้นเหี้ยเอาศพเด็กมา เอามาตายเหรอเอาเฮ้ยกูทำสำเร็จเหี้ยกูฆ่าเด็กดอกแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ย
อันนี้คือศพเด็กเลย
เฮ้ย
ใช่เหรอ
แม่มันจะพังบริเขตไปต้องเปลี่ยนเป็นร่างสร้างเด็กไอ้เหี้ยมาเพิ่มมาเรื่อยมาให้กูไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สไปเดอร์แมนเลย
สร้างเด็กในบนที่เป็นกระดูกไอ้เหี้ยสร้างเด็กชิก้าแม่งเป็นศพแห้งไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ยกูตาย
โดนระเบิดอีกแล้ว
สร้างเด็กแห้งอยู่ในร่างชิก้า
มันจะมีเด็กเด็กเน่าเปล่าวะ
อ้า <laughs> ไม่มันลอกคราบตัวเองออกมาเอาเลื่อยไล่ปั่นแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วไอ้
เด็กซิก้าแม่ง
มาแล้วมาไอ้เหี้ย
ไอตัวตี AOE อ้า
ไอ้เพื่อน เออมาแล้วมาแล้ว
อ้วนอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย ชีวิตไม่มีความสุข
ตัวนี้ไม่โกง
โอ้ no ปิดไฟ
ตัวนี้ไม่โกงเลยจ้ะ เอ้า เรามึงมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้ ไอ้ชิก้ามึง แล้วจังหวะมึงก็ดีเกิน
มึงเปิดกูปิดอะ
เหี้ยเปิดปิดใช่ไหม ปิดใช่ไหม ไม่ดีวะ
วาง
ไม่ตื่นสักทีเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเก่าระเบิดไอ้สัส
เฮ้ยต้องไปเอาไอ้อ้วนมาจับวะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งวางกับดักระเบิดเขมรเลยเหี้ยเฮ้ย
ไปจับพี่อ้วนมาดิ
ออกไป
อะไรวะเนี่ย
ไป ออกไป
โอ้ยอย่าแลกอย่าแลกอย่าแลกพร้อมแล้ว
โอ้ มันไม่ตายหรอกกูตายไปเลยอ่ะ
อย่ามายุ่ง
ไปกินเนื้อก็
ไอ้เชี่ยเชี่ย
คนนั้นเลย
นั้นเอามึงนั่นแหละเข้าหุ่นมา นี่อ่ะกูได้ตัวแล้วไป
Come on, let's go get that pizza.
Let's get back to PPP. <laughs> Oh shit.
โอ้โห
ถอยมาได้
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหไม่เป็นอะไรไม่ต้องสภาพ
เฮ้ย เล่นเล่น
รีบาสุก้าบอยโอ้ย
มาเปิด
ไม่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 
บาซูก้า
เฮ้ย
บอย
เออ
บาซูก้า
โบ๊ท
เอ๊ะหายอะไรแล้ววะเอ๊ะ
อย่าด้วยอย่ามายุ่ง
มึง ไข่
เอา
เนี่ยมันติ๊ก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 อะไรนักหนาวะ
เว้ยดูดิ โอ้โห
หายตัวหายตัวหายตัว
เอาไอ้เตี๋ยดิเจนคนเดียว
มึงอีกแก้วเหรอดี ส่งไป
เดี๋ยว
ไม่มีรถ
SOS ส่ง SOS ความช่วยเหลือ SOS แล้วเว้ยขอความช่วยเหลือเอาไอ้เหี้ยมีบ้านเบอร์เรียนปริศนาเอาไปกูไม่สามารถส่งสัญญาณ
มา
flare ขึ้นฟ้าได้ไม
เอาเบิร์ดหนีเลย่ว่ะ
เราต้องการคนล่าเพิ่มอีกหนึ่งคน
ไม่ไหวเลย
ไปเราไปเป็นเฟรดดี้กันดีกว่านะโอ้ยเช มันอยากจะ
ยังไม่มีวันได้เฮฟวี่กูไป มันต้องการเพื่อน
กูได้ละ
ชอบ spawn camp กูเหรอ
มากูหลับแล้วกูฝันไปมันต้องการตัวเฮฟวี่
ได้เลยสปอนแคมใช่ไหม
มึงชอบ spawn camp กูเหรอ
เออต้องการตัวฉันเอามาทำอะไร
กูไม่เอาตัวกูไล่เอาตัวมึงไล่ไปเลย
ฉันต้องการตัวเฮฟวี่
เออ
โอ้ไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วเฮ้ยไม่ไม่ไม่ต่อหน้าต่อตาเลย
เดี๋ยวผมติดหัวนะ
สงคราม
ไอ้เหี้ย
แมน vs animatronic
แม่เป็นเด็กภาค
เรื่องนี้
ในเกมโหมดใหม่
Man vs animatronic
จ้าสุดหล่อ
ไปเข้าคุณไปไอ้ นิ้วหลา
ควายจับกูอยู่นั่นแหละแม่ง
ก็มึงเก่งที่สุดในที
จะเปิดไฟกัน
งั้นเจ้าไปเป็นเฟตเบย์ไหม
ไป
ฟันแบร์ ฟันแบร์
แบบพี่อ้วนเหรอ
ไม่ได้แฟนแบร์นะฟันแบร์
ไอ้นี่นี่
มีอ้วน
เฮ้ย
ฟันแบร์
เฮ้ย มาดู
อยู่ฟันแบร์
หน้าร้าน มาดูหน้าร้านสิ
ที่โคนุก incoming
ไม่มีใครคิดจะปั่นกล่องเลยเหรอไอ้เหี้ยมันฆ่าตัวตายดิกู
ไอ้เหี้ยไอ้กอง
หลอกไม่ได้กูไม่ออกกูออกจากกล่องไม่ได้มึงต้องปั่นเพลง มึงต้องปั่นเพลงก่อนถึงกูจะไม่หลอก
กูไม่ปั่นไม่เล่นด้วยไม่ปั่นไม่ปั่นไม่เล่น
ปั่นได้เล
ไม่ปั่นเลย
ย
มาเลยอ่ะพ่อเป็ดพ่อเป็ด
ปั่นใช่ไหมได้เลย
เฮ้ยบังดิ
จูงไม่ดี
อุ้ยน่ารักจัง
มันวิ่งไม่ได้หรอวะ
หยุดบังดิ
นี่เจอปลาจระเข้
อะไรล่ะมึงอะไรมึงอะไรมึงเกากูทำไมฮะมึงเกากูทำไมโอ้
อะไรวะ
ไอ้อ้วนคนนั้นอยู่ไหน
จิ้ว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 
เกาคัน
จิ้วจิ้วจิ้วอีกาโกเลเซอร์
ไม่
อะไรอะไรไม่ต้องมาเกากูมึงไม่ต้องมาเกากู
ไอ้เหี้ยมัน
แมนวีเอสเอไปโทนิกโอ้ยหายตัว
สงสัย ไอ้คน ไอ้คนที่โกงเลย
กี้มึงฆ่ากูได้เหรอ
เฮ้ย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 โดนโดนไอ้เป็ดเป็น
เฮ้ย
มันวิ่งอยู่แถวนี้เลย
งานบ่อยจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ อย่างนี้
ไอเออเออเออวะเหี้ยเออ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 
อย่างวะ
ปืนมันโกงแล้วมันไม่มีในมอ
ไม่อะไรตามหลังวะ
โอ้
ไอ้เหี้ยใครเอาไว้มาปล่อยไว้ดีเต็มเลยวะมันหักคอกู มันแม่งวางตัวแคมเครื่องปั่นเอาไว้
โคตรเร็วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้กูตายแล้วหักคอกูอีกอ่ะ
ว้า
อืม
โอ้ my god
เหี้ยโผล่มาเลย
ไอ้ ว่าจากไหนไว้เต็มไปหมดเลย
โผล่มาจากรูเลย
เป็นอะไร
โผล่มาจากรูเลยกูวิ่งเลย
มีบอนนี่เฮี้ยๆ10 ตัวอยู่ด้านล่างไว้แล้วกูเปิดไปเปิดประตูไว้แล้วบอนนี่มันปล่อยออกมาหมดเลยเว้ย
บ้าบอ
บอทในเกมนี้มันฉลาด map ด้วยเว้ยมันรู้เว้ยมันตามมึงได้เว้ย
ตอนนี้มันอาละวาดเลยเว้ย
โอ้ย
ไปแล้วครับตัวไปแล้วโอ้มา
ใครมันเสกค้างไว้วะ
มีแต่เด็ก
ปิดไฟแล้วครับตัวหายไปจากที่นี่เว้ยหายตัว
โอ้ยยังกูโดนไป มันฆ่ากูเอา
ใครไปสร้าง
ไม่ไม่มึงให้กูโกงได้ไงมึงดูผีไปดิแม่งฆ่าทะลุกำแพง30
คนเจอคนนี้คืออะไรวะ
เมตรอะแม่ง
โอ้โหน่ากลัวเลย
เฮ้ย ไม่ใช่หา มึงวางกับดักเหรอ ก็
บอกเลยมึงไงมันก็ไม่กล้าเข้ามาเว้ยมันก็มีผีที่น่ากลัวกว่าเว้ย
อ้วน เฮ้ยแล้วพี่ว่า มี
เฮ้ยมึงลองมึงมาดูห้องน้ำมึงจะเห็นมั้ย
เป็นที่อยู่กลางแบบ อุ้ยเชี่ยกูตกใจสัส เชี่ยแล้วเนี่ย มันมีหน้าด้วย มันมีหน้าด้วย เฮ้ยชิกะ
ตายกูเสร็จแล้วเว้ย
โอ้ยจะตาย
มาเรียนที่แข็งแกร่งเลย
เกมแคบ
ติดเนี่ย เอ้า
เฮ้ย
ไอ้เกมเกม
ชิก้าโดนเฮฟวี่แดกเข้าไปแล้วเว้ยเรียบร้อยมันได้ผลบอกแล้วว่ามันได้ผล
ตาย โอ้โหทำเลยละอ๋อสดชื่น
อี
อ๋อสดชื่นจังเลย เฮ้ยไปนอนกันหรือเปล่า เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
โอ้
โอ้โดนระเบิด
หยอดขึ้นมาทำไม ไอ้เหี้ย
มันพากูมาที่นี่ไอ้
กูนอนอยู่ดีๆ
มันบอกให้กูทำไปกูรู้ว่ามันเสียในหัวกูให้กูทำไปกูให้เสียในหัว
หยอดแล้วมึงหยอดขึ้นมาทำไม
โอ้โหโห
เนี่ย วอลแฟร์มึงเนี่ยไหม
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูต้องวิ่งเรื่องใช่ไหม
เจนโดบอแฟร์
นอนดูวอลแฟร์
เจนดูกูเรียกว่าเจนโด
ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยทำไมต้องทำอย่างนี้ฉันคนเดียวด้วยเราแค่อ้วนเหมือนกันเอง
กลับมา กลับมาเลย
อะไรเชื่อจะได้
โอ้ย โอ้ย
ฮะ
โอ้โห
ฮะ
อะไรอะ อะไรวะน่ะเฮ้ยมันวิ่งตามน่ากลัวชิบหายเลยอะไรวะ
ฮะ ไอ้เหี้ยวิ่งตามกูทะลุมิติออกไป ทะลุมิติ
คือโอเค
ตามกูไม่เจอทะลุมิติเลย
โอ้ยโอ้ย
แบบเลยเนี่ย
ยาชิก้าทะลุมิติเลย
ลงไม่ได้เลยกูนี่กูนี่กู
ไอ้
มึงดูดิมันถือว่าซิก้า
พ อเบมฟิก
มันเดินถอยหลังได้
ปัญหาถูกแก้ไขแล้ว
โอ้ยแต่ไป เรามี skill แปลงร่างแล้วนะ
ปล่อยให้พวกแม่
เราต้องทำจริง
ถ้าเราไม่เดินมันก็จะไม่ดิ่งเลย
ปล่อยให้พวกแม่วุ่นวายกันไป
พวกเราก็จำศีลนี่แหละ
เฮ้ย
คือข้างบนปะ
ถ้าเวลาหมดแล้วพวกมึงหากูไม่เจอพวกกูชนะเว้ย ห้ามสแกนเว้ยห้ามสแกนเว้ยหมดเวลาคือพวกกูชนะพวกปิดคลิปเว้ย
เหมือนเวลาข้างบนนะมึงเห็นเวลาข้างบนใช่ป่ะ
ถ้ามึงเจอกูถ้ามึงเจอกูพวกกูก็แพ้พวกกูปิดคลิปเหมือนกันเว้ยนั่นแหละเว้ย ห้ามสแกนเว้ย เอาเลยเว้ยดึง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 
ไหน
โอ้โห
โอ้โหเหี้ย
เจออะไรอ่ะ
มีนำไหมเรายังไม่ได้ออก
โอ้
โอเคกูชนะ โอเคกูชนะ กูชนะแล้ว
เจอกูเลย
เจอตัวไฟ
แล้วเราก็พ่ายแพ้กับมันในคืนที่สองอีกครั้ง
โอ้ยที่หลัง
แต่เรา คือแม่เราแพ้เหรอ
Pretty baby, I come whenever you call for me, lady. Yeah, I will give you the best of me, the best of me, the best of me. You can have all you want, don't you hesitate now. And when you got everything you can touch and see, that I will give you the rest of me, the rest of me, the rest of me. I will give you my all. I will give you my all.